ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ
อย่าทำแบบนี้นะ
โอ้ยขอดูนิดเดียวเองนะ
ขอร้องว่าอย่ายุ่งกับเราเลยปล่อยเธอ
โอ้ย นิดเดียวเอง
ปล่อยนะ
หยุดได้แล้ว ถ้าเขาไม่อยากให้เราเห็นหน้า เราก็ต้องให้เกียรติเขา จริงไหม
ขอบใจมากนะกัง ก็ว่ามันทำไมไม่เปิดหน้าเพราะว่าหน้ามันขี้เหร่ที่รัก
ขี้เหร่แบบนี้นะไม่เอาเป็นแฟนหรอก
เอาคืนมานะเอาคืนมาเลยอย่าทำแบบนี้เอามา
พวกมึงทำอะไรวะ มายุ่งกับแฟนกูไหม
นี่ แฟนแกเหรอคิว
เออ
ไม่เชื่อ
จำไว้ให้ดี ถ้าพวกมึงมายุ่งหรือมาแกล้งแฟนกูอีก ระวังตัวกันไว้ให้ดี
พลอยดูคู่นี้สิคนหนึ่งก็นักเลงอีกคนหนึ่งก็ตัวประหลาด เอากล่องอะไรไม่รู้มาใส่หัวเนี่ย
ที่รักแต่พลอยก็ว่ามันเข้ากันดีนะ ใช่ไหมนางขี้เหร่
พวกมึงเรียกแฟนกูว่าขี้เหร่อีกครั้ง พวกมึงสองคน ได้เจอดีแน่
มึงคิดว่ากูกลัวมึงอะ
ที่รัก อีคิวมันเพิ่งออกจากคุกมาเราอย่าลดตัวไปมีเรื่องกับมันเลย นะไปเถอะ
ถ้ามึงกล้ายุ่งกับกูนะ มึงระวังตัวไว้ให้ดี พ่อกูไม่ปล่อยมึงไว้แน่
มึงคิดว่ากูกลัวพ่อมึงเหรอ ฮะ
ที่รัก ไปเถอะ นะ ที่รัก ไม่ต้องห่วงนะ พลอยมีแผนแก้อีนางขี้เหร่นั่นแหละ
คุณโอเคไหม คุณก็อย่าไปฟังไอ้สองตัวนั้นมากนะ มันก็แค่อิจฉาคุณน่ะ แล้ว ผมคิดว่า คุณก็ไม่ต้องใส่กล่องนี้ด้วย
อย่านะ นี่คุณจะแกล้งฉันเหรอ
อ๋อ เปล่า คือ ผมแค่ไม่เข้าใจอ่ะ หน้าตาคุณก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ทำไมคุณถึงไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วทำไมคุณถึงเอาไอ้กล่องนี้มาคลุมหัวด้วยอ่ะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ เอากล่องคืนมา
มุก มานี่เร็ว ฉันดีใจจังเลยอะที่แกมางานวันเกิดฉัน
ขอบคุณนะ ว่าแต่ เธอชวนฉันมางานวันเกิดทำไมหรอ
มุก ฉันอยากขอโทษแกอะ ฉันขอโทษนะที่เคยทำอะไรไม่ดีไว้อะ แกอย่าถือสาฉันเลยนะ เรามาเป็นเพื่อนกันนะมุก
แต่แกบอกว่า ฉันหน้าตาน่าเกลียดไม่ใช่หรอ
มุก ฉันก็บอกไปแล้วไง ว่าอย่าถือสาฉันเลยอะ ฉันทำไปก็เพราะฉันอยากแกล้งเธอแค่นั้นเอง แต่ว่า วันนี้มันวันเกิดฉันอะ ฉันขออะไรแกอย่างได้ไหม ฉันอยากเห็นหน้าแกชัดๆอะ แกช่วยถอดกล่องนี่ได้ไหม นะนะเพื่อนนะขอสักครั้งก็ได้
ก็ได้
เดี๋ยวฉันไปวางให้นะ มุก เธอสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากเลยนะ เธอนี่ เป็นดาวมหาลัยได้เลยอะ ไหนดูสิ ถอยไปให้ฉันดูความสวยของเธอหน่อย ถอยไปนิดนึง เธอสวยมาก สวยมากๆเลยอะ สวยที่สุด
ฉันไม่ทำอะไรพวกเธออะทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้ด้วย
เป็นเถอะมุก
ไอ้เคียวไอ้บ้าแกทำอะไรของแกเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้เจอกูแน่ โอ้ย พอเป็นไรไหม
คุณเป็นไงบ้าง โอเคไหม
โอเค ขอบคุณมากนะที่ช่วยอ่ะ
ไม่เป็นไร ผมแอบได้ยินมาว่าคุณจะไปงานวันเกิดพลอยอ่ะ ผมก็รู้ทันทีเลยว่า พลอยต้องแกล้งคุณแน่ๆ คุณอย่าไปไว้ใจพวกนั้นมากนะ พวกนั้นไม่ได้หวังดีกับคุณหรอก
ขอบคุณนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะ
และต่อไป คุณก็อย่าไว้ใจใครง่ายอีกนะ
อืม ว่าแต่ พรุ่งนี้นายว่างไหมอ่ะ
ว่างสิ มีอะไรเหรอ
งั้น พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันไหม
ได้สิ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
โอเค พรุ่งนี้เจอกันนะ
อืม เดี๋ยวผมเช็ด ให้ต่อ สวัสดีครับ
คุณนี่เองอ่ะ ก็นึกว่าใครตกใจหมดเลย
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่มาสายพอดีว่ารถมอเตอร์ไซค์ของผมสตาร์ทไม่ติดนะครับก็เลยปั่นจักรยานมา วันนี้คุณสวยจังครับ
ขอบคุณนะ
แล้วผมเป็นไงบ้าง หล่อไหม
หล่อมากเลยหล่อที่สุด ว่าแต่ ทำไมคุณต้องใส่กล่องนี้ด้วยอ่ะ
ก็เราจะได้เหมือนกันนี่ครับ ถ้าคุณใส่ผมก็ใส่ ถ้าคุณถอด ผมก็ถอด
โอเค แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันอ่ะ
อืม คุณปั่นจักรยานเป็นไหมครับ
ไม่เป็น
เดี๋ยวผมสอนคุณปั่นจักรยานเองนะครับ แต่ว่า เราสองคนต้องถอดไอ้กล่องนี้ออกก่อนนะครับ จะได้มองเห็นได้ชัดแล้วก็ฝึกปั่นจักรยานได้ง่าย
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอะครับ ปั่นจักรยานนี้สนุกมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมสอนเอง
ไม่เอาฉันไม่อยากถอดกล่องนี้อ่ะ
เอาเหรอครับ เอ่อ งั้นก็ได้ครับ ไม่ถอดก็ได้ครับ
ก็ได้ แต่แต่ฉันกลัวล้มอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผม ล้มเป็นเพื่อนคุณเองครับ
ค่ะ
ครับ ทำไม
เอานะ
มา
อืม โอ้ย โอ้ย
ผมอยู่ข้างหลังคุณนะ
โอ้
คุณคอยฟังเสียงผมนะ
ฉันเริ่มปั่นได้แล้วอ่ะอุ้ย
ได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้วโอ้ โอ้ โอ้
คุณปั่นเองได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้ว คุณอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ข้างหลังคุณไง
โอเค
ระวังด้วยนะ
โอเค ปล่อยมือด้วยปล่อยมือด้วย
จานคะจานดูนี่สิคะ
อากังหน้าตาไปโดนอะไรมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยเจ็บมากเลยครับ
ก็ไอ้บ้าคิวสิคะมันข้างอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วมันต่อยกันอะค่ะ
เจ็บมากเลยครับ
เดี๋ยวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วอยู่ๆเขาจะมาต่อยเลยได้ไงต่อยเลยเหรอ
ใช่ค่ะต่อยเลยค่ะ
จริงอย่างที่พลอยพูดนะครับอาจารย์ ผมไม่รู้อ่ะเขาจะมาต่อยผมทำไมไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอ คิวเนี่ยนะ ไม่น่าเป็นไปได้
อาจารย์ครับถ้าพ่อผมรู้เรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องมันจะไม่จบง่ายๆนะครับ
เออเออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วใจเย็นก่อน ครูว่าตอนนี้พลอยพากางไปทำแผลที่ห้องพยาบาลก่อนดีกว่านะส่วนเรื่องคิวอ่ะเดี๋ยวครูจัดการเองไม่ต้องเป็นห่วง
อาจารย์ครับอาจารย์ต้องไล่คิวออกนะครับผมไม่อยากให้คนแบบนี้อยู่มหาลัยเดียวกับผม
เออนะใจเย็นๆก่อนเรื่องไล่ออกอ่ะเดี๋ยวครูขอไปปรึกษาคณบดีก่อนแต่ตอนนี้กางไปทำแผลก่อนนะไปพลอยพากางไปทำแผลก่อนไป
ค่ะ
วันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม
สนุกแต่ว่าเหนื่อยนิดหน่อยอะ
ก็ผมบอกคุณแล้วไง ถ้าเราใส่กล่องบนหัว มันจะปั่นจักรยานยากมากเลยนะ แล้วก็คุณเกือบจะพาพวกเราล้มตั้งหลายรอบเลย
ท้าทายดีออก ขอบคุณมากเลยนะ
อือฮึ งั้นเรามาเริ่มกิจกรรมที่สองเลยดีกว่า
อะไรเนี่ย พูดแปลกๆอ่ะ น่ากลัว
นี่ อันนี้เป็นขนมที่คุณยายผมทำเองนะ คุณลองกินดูสิ
โหยหิวพอดีเลยอ่ะ
แต่ว่า คุณต้องถอดกล่องออกก่อนนะ ถึงจะกินได้
ไม่หรอก ฉันสามารถกินโดยที่ไม่ต้องถอดกล่องออกก็ได้
จริงเหรอ งั้นแสดงว่าวันนี้ผมก็ไม่เห็นหน้าคุณเลยดิ
ไม่ งั้นเดี๋ยวตอนจะกลับอ่ะฉันถอดให้ดูก็ได้
อ่า ก็ได้ รับปากผมแล้วนะ มา กินขนมดีกว่า
วันนี้สนุกมากเลยนะขอบคุณมากเลยขนาดมีกล่องนี้อยู่บนหัวคุณก็สามารถสอนฉันปั่นจักรยานได้อะ
แต่ถ้าคุณถอดกล่องบนหัว คุณก็จะทำกิจกรรมอย่างอื่นเยอะแยะได้เลยนะ
ไม่รู้แหละกินขนมกันดีกว่าเดี๋ยวฉันสอน มา ดูนี่นะ นี่ กินให้ดู
ไหน เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ
จะล้อเล่นน่ะ นี่
อืม
เอาลองกินดู
ยังไงอะ
ได้ไหม
ไง
อันนี้
อืม
อืม อร่อย เป็นไ <laughs> งบ้าง
อืม แต่ว่าไปแล้วก็ ไอ้กล่องนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะ
นี่
หึ
ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอะ
ได้สิถามเลย
ทำไม คนในมหาลัยถึงบอกว่า คุณติดคุก เพราะว่าคุณเป็นฆาตกรล่ะ
ผมจะเล่าให้คุณฟังก็ได้ แต่ว่าคุณต้องถอดกล่องบนหัวออกก่อนนะ
ก็ได้
เราไปเดินเล่นด้วยได้ไหม
ได้สิ
ใช่ ผมเคยติดคุกมาก่อน เพราะว่าผมทำคนคนหนึ่งตาย แต่ก็ไม่มีใครรู้หรอก ว่าทำไมผมต้องทำแบบนั้น
ทำไมล่ะ
เขาทำร้ายน้องชายผมต้องเสียชีวิต ผมโกรธและแค้นมาก ผมก็เลยทำร้ายเขา โดยที่ผมไม่มีสติ ผมก็เลยรู้สึกผิดมาโดยตลอด ผมไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้อีกแล้ว งั้น ผมขอถามคุณบ้างสิ
ได้สิ
ทำไมคุณต้องเอากล่องนี้ใส่บนหัวตลอดเลยเหรอ
ห้าปีที่แล้ว พ่อกับแม่ฉันไปต่างจังหวัดน่ะ เหลือแค่ฉันกับน้องสาวสองคน ฉันไม่รู้ตัวเลยนะว่าฉันหลับไปตอนไหนอะ รู้ตัวอีกที ไฟก็ลุกท่วมบ้านแล้วอะ ฉันก็เลยรีบวิ่งไปอุ้มน้องสาวออกมา แต่ว่า หน้าน้องสาวฉันก็ถูกไฟไหม้หมดแล้วอะ พ่อฉันก็ได้แต่โทษฉัน ว่าฉันดูแลน้องสาวไม่ดี เวลาฉันเห็นหน้าตัวเอง ฉันก็จะคิดถึงน้องสาวฉันอะ ฉันก็เลย
สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมันแย่ก็จริงนะ แต่มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย ที่พ่อคุณพูดแบบนั้น เขาก็แค่อยากระบายความเจ็บปวดน่ะ ตัวเขาเองก็รู้แหละว่าเขาผิด คุณอย่าโทษตัวเองเลยนะ คุณสวยมากเลยนะ รู้ตัวไหม
อืม
คิว คิว
ครับอาจารย์ อาจารย์มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
เธอไปทำร้ายร่างกายกังใช่ไหม
เปล่านะครับอาจารย์ อาจารย์พูดอะไรอะครับ
คิว ไม่รู้หรอมหาลัยเราห้ามมีเรื่องชกต่อยอะ แล้วยิ่งเธอถูกคุมประพฤติแบบเนี้ย ครูช่วยอะไรเธอไม่ได้เลยครูเลยต้องไปตามตำรวจมาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับอาจารย์
ไม่ต้องพูดอะไรละ คิว ครูเสียใจจริงๆนะที่ต้องทำแบบเนี้ย
อาจารย์ใจเย็นก่อนนะครับ
เธอไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นน่ะไปอธิบายให้ตำรวจฟังที่โรงพักเลย
นิ่งดิ อาจารย์ครับ อาจารย์ฟังผมก่อนนะครับอาจารย์ อาจารย์
มุกถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะครูไปก่อนนะ
อาจารย์คะเดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรก็รีบๆพูดมาครูต้องไปจัดการเรื่องคิวที่โรงพัก
อาจารย์คะฟังหนูก่อนนะคะคิวไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะหนูมีหลักฐานค่ะหนูอยู่กับคิวตลอดเลยอะ
เธอมีหลักฐานอะไร
นี่ค่ะอาจารย์
เด็กพวกนี้นี่เกเรจริงๆเลยอ่ะ ก่อเรื่องไม่เว้นแต่ละวันเลย ไปมุกไปโรงพักกันไปหาคิวไป ขอโทษด้วยนะคะคุณตำรวจฉันเข้าใจผิดเองอะค่ะจริงๆแล้วอะเด็กๆเขาเล่นกันไม่มีอะไรรุนแรงค่ะ
นี่คุณรู้ไหมว่าคุณทำให้ผมเสียเวลางานมากแค่ไหน
ขอโทษอีกครั้งนะคะ
พี่เองก็ขอโทษน้องด้วยเหมือนกันนะ พี่ทำตามหน้าที่เนี่ย
ไม่เป็นไรครับ ผมชินแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณตำรวจ
คุณเองก็เหมือนกัน เป็นถึงอาจารย์ ที่หลังจะทำอะไรก็คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับ
ค่ะ ดิฉันจะระมัดระวังนะคะต่อไปจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก คิว ครูต้องขอโทษคิวเหมือนกันนะที่ทำอะไรโดยที่ไม่พิจารณาเรื่องให้มันรอบคอบก่อนอะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ อ้าวคุณ คุณไม่ใส่กล่องบนหัวแล้วนี่
อืมฉันว่ามันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วอ่ะ
ทำไงดีอะพลอย เธอนั่นแหละ บอกว่าอย่าแกล้งมันไง
เอ้า ก็จะมาโทษฉันคนเดียวได้ไงอ่ะก็คิดด้วยกันนี่
จานครับ
ว่าไงเธอสองคน กำลังตามหาตัวอยู่พอดีเลย
จานครับ
กัง แผลที่หน้านี่หายเร็วดีเนาะ
จานครับแต่ว่าผมอธิบายได้นะครับ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นอะ ครูจะลงโทษเธอสองคนนะ โดยการให้เธอทั้งสองคน ไปล้างส้วมของมหาลัยเป็นเวลาหนึ่งเดือน
แต่ว่าอาจารย์ครับ ถ้าพ่อผมรู้เรื่องนี้ขึ้นมาพ่อผมไม่ยอมให้ผมทำแบบนี้แน่นอนครับ
ไม่ต้องเอาพ่อมาอ้างหรอก ครูคุยกับพ่อเธอเรียบร้อยแล้ว พ่อเธอเขาบอกว่าให้จัดการพวกเธอได้เต็มที่ แล้วอีกอย่างนะกัง ถ้าเธอยังไม่ปรับปรุงตัวนะยังทำตัวแบบนี้ต่อไปอ่ะอีกหน่อยอ่ะมันจะไม่ใช่แค่ล้างส้วมมหาลัยหนึ่งเดือนละ พ่อเธอเขาจะย้ายเธอออกไปเรียนที่อื่นรู้ไว้ด้วย เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ครับอาจารย์
เข้าใจค่ะ
ดี เดี๋ยวไปเบิกแปรงขัดส้วม <laughs>